ค่ะสำหรับใครที่ ซื้อขาตั้งกล้องที่ร้านปานิตาช็อปนะคะ เตือนภัยไว้อย่างหนึ่งว่าคุณอาจจะไม่ได้รับของที่ตรงปก หรือคุณอาจจะได้รับของที่ตรงปก สภาพกล่องนะห่อมาดีซึ่งของมันมาเมื่อวานแล้ว เราก็แกะมันมาแต่ พอแกะออกมาปุ๊บ มันก็จะแบบว่าไอเนี่ย มันหลุดออกมาไง แต่ขาตั้งกล้องอะแต่ขา3ส่วนแต่ขา4ส่วนอะตั้งปกตินะไฟโอเคไฟฉายติด แต่ ไอตรงเนี้ยคือ มันต้องกดค้างแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมถึงจะกดถ่ายได้เนาะ คือที่แรกก็คิดว่ายืดไม่ได้แต่มัน ก็ยืดได้อะ ถ้าเอาโทรศัพท์ไปใส่นะ มันก็จะแบบว่า หักขึ้นมาทันทีเลย ก็จะลักษณะนี้ สภาพกล่องมันก็แบบว่า คิดอะไรมากอะ54 บาทอะ แล้ว เราก็ใส่ จ่ายตังค์แล้วนะ เนี่ยดูสภาพกล่องดิมันก็ห่อมาให้ดีอยู่นะดีอยู่นะใช้คำว่าดีอยู่แต่มันก็ให้สายชาร์จมานั่นแหละ เสียดายตังค์อ่ะ คือ ก็สั่งในแอปส้มนะ คือมันก็ไม่ไหวอ่ะเนี่ยต่อประกอบก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย จะคืนตังค์คืนไม่ได้แล้วเพราะกูแกะสินค้ามึงไปแล้วไง คือไอเนี่ยมันก็หลุดมันก็หักใช่ไหมล่ะเชื่อว่ามันหักมาแล้วอ่ะ คือมันหักมาแล้วคืออันนี้ไม่รู้ว่า มันเป็นที่ขนส่ง หรือมันเป็นที่ร้าน อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะเชื่อว่า หักแล้วรีบต่อประกอบใส่หรือเปล่า เนี่ยทำให้ดูเลยก็ได้เนี่ย นะ กดลงเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเราก็จ่ายตังค์ด้วยอ่ะ คืนตังค์ก็ไม่ได้แล้วด้วย ไปอธิบายไปแก้ปัญหา ก็ไม่เห็นจะตอบกลับอะไรเลยถ้าจะซื้อขาตั้งกล้องนะ ต้องคิดดีๆด้วยไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซ่อมไม่ได้อีกต่างหาก รู้สึกว่าเสียอารมณ์กับสิ่งของที่เปลืองตังไปนะ ถามว่าทำไมต้องซื้อขาตั้งกล้อง ถามว่าทำไมต้องซื้อขาตั้งกล้อง หนึ่งเพราะว่าเอามาทำ YouTube ถามว่ามันใช่เหตุผลที่จะต้องซื้อไหม มันก็แล้วแต่คนจะซื้อนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน